สวัสดีครับ กลับมาเรียนรู้เทคนิคครูๆกับช่อง cool wanchalerm อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวิดีโอในตอนนี้เราก็จะมาเรียนรู้นะครับวิธีการกู้คืนนะครับกู้คืนไฟล์จากตัว Google Slide นะครับในกรณีที่เราได้ทำการ Duplicate ไฟล์ขึ้นมาก็ดี หรือว่าเราได้ทำการแก้ไขไฟล์แล้วเผลอลบนะครับเผลอลบไฟล์ต้นฉบับทิ้งไป เราสามารถกู้คืนได้นะครับด้วยวิธีดังต่อไปนี้นะครับเดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันเลยครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวิดีโอในตอนนี้นะครับ เราก็จะมาเรียนรู้วิธีการกู้คืนนะครับ กู้คืนไฟล์จากตัว Google Slide ในกรณีที่เราเผลอลบไปนะครับ เรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับ ผมยกตัวอย่างนะครับ ผมยกตัวอย่างตัวสไลด์ตัวหนึ่งนะครับ สไลด์ตัวนี้แล้วกันนะครับ สไลด์ตัวนี้นะครับ ผมได้ทำการ คัดลอกนะครับ หรือว่าทำการ Duplicate มาจาก ไฟล์ต้นฉบับนะครับ จากตัวต้นฉบับ คราวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทดลองลบนะครับ ในกรณีที่ผมทำการ ลบนะครับ ผมก็กดชิปค้างไว้เลือกทุกสไลด์ แล้วกดลบได้เลย ตอนนี้นะครับ สไลด์ผมเหลือแค่ สามสี่ สไลด์ แล้วก็ได้ทำการบันทึกลงใน Google Drive แล้ว คราวนี้นะครับ หากวันดีคืนดีเรา นึกขึ้นได้ว่า เอ้ยสไลด์นี้เราไม่ควรลบนี่นะครับ มันเป็นเนื้อหาที่เรายังไม่ได้ทำการคัดลอกเลยนะครับ หรือว่าเราต้องการกลับไปแก้ไขจากเวอร์ชั่นที่เราลบไปแล้ว เราสามารถทำได้ด้วยวิธีการดังต่อไปนี้ครับ เรามาที่เมนูไฟล์นะครับ แล้วเลือกคำสั่งนี้ครับ version history เนี่ยนะครับ version history จากนั้นเลือกที่ see version history ครับ ในตัว Google Slide นะครับ จะทำการบันทึกนะครับทำการบันทึกประวัติการทำงานของเราเอาไว้ให้เรา นะครับ ดังนั้นท่านไม่ต้องกลัวนะครับว่าตัว งานของเราจะสูญหายไปไหนนะครับสูญหายไปไหน สมมุติเมื่อเราเปิดตัว version history ขึ้นมานะครับ เราก็สามารถเลือกได้ครับว่าเราต้องการกู้คืน นะครับ ต้องการกู้คืนไฟล์ในวันที่เท่าไหร่ เวลาเท่าไหร่นะครับ ทาง Google Slide ได้ทำการบันทึกไว้ให้เรา ยกตัวอย่างนะครับ ผมจะเริ่มกู้คืนตั้งแต่ตอนแรกเลย ก็คือเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีเนี่ยนะครับ ที่ผมได้ทำการ คัดลอกมาใหม่ๆเลย เมื่อเราคลิกนะครับที่เวอร์ชันต่างๆนะครับ ทางตัว Google Slide นะครับ ก็จะโชว์ โชว์ข้อมูลขึ้นมาให้เรานะครับ ว่าในเวลาดังกล่าวนะครับ ใครที่เป็นคน จัดการกับตัวสไลด์ของเรานะครับ ก็สังเกตว่ามีแค่ผมคนเดียวนะครับ ที่ทำการจัดการกับสไลด์ตัวนี้นะครับ ก็จะมีบอกว่าในเวอร์ชันนี้เนี่ยเราทำอะไรไว้บ้าง เมื่อเราพอใจนะครับ เราอยากได้เวอร์ชันนี้กลับคืนมา เราก็คลิกที่ปุ่มนี้เลยครับ Restore this version เนี่ยนะครับ เราก็กดเลย แล้วเขาก็จะถามว่าคุณต้องการที่จะย้อนกลับไปในเวอร์ชั่น ของวันนี้นะครับ ในเวลาดังกล่าวนี้ไหมนะครับ เราก็กดที่ Restore ได้เลยครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็จะมีข้อความแจ้งเตือนบอกว่า เวอร์ชันที่เราได้ Restore ให้นะครับ ก็คือเวอร์ชันนี้นะ ของวันนี้เวลานี้ จากนั้นเราก็มาตรวจเช็คดูครับ นี่เห็นไหมครับ เราก็มาตรวจเช็คดูว่า อ๋อ ใช่แล้วนะครับ มันเป็นสไลด์ที่เราเผลอลบไปนั่นเองนะครับ ด้วยเทคนิควิธีดังกล่าวนะครับ ก็ ช่วยให้เรานะครับอุ่นใจนะครับ อุ่นใจขึ้นมาบ้างแล้วว่าอ่ะอย่างน้อยเราใช้งานตัว Google Slide นะครับ งานของเราก็จะถูกบันทึกลงไปนะครับ ในตัว History ไว้นะครับ เมื่อเราต้องการกู้คืนมา เราก็สามารถกู้คืนมาได้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อความปลอดภัยนะครับ ในการทำงานแต่ละครั้งเราก็ควรที่จะมีการตรวจเช็คให้รอบคอบซะก่อนนะครับ ตรวจเช็คว่าไฟล์ที่เรากำลังทำงานอยู่เนี่ยเป็นไฟล์ที่เราทำการคัดลอกมาจริงหรือเปล่า หรือเป็นไฟล์ที่ถูกต้องแล้วนะครับ เพราะว่าถ้า เกิดว่า มีข้อผิดพลาดขึ้นมานะครับ เราก็จะได้แก้ไขได้ทันท่วงทีนะครับ โอเคนะครับ นี่ก็เป็นวิธีการ กู้คืนนะครับ กู้คืนตัว Google Slide นะครับ ยังไงก็หวังว่าวิดีโอนี้นะครับ จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ที่กำลังใช้งานตัว Google Slide อยู่นะครับ หรือว่าคนที่กำลังหาแนวทางนะครับ ว่าเอ๊ะนะครับ เราเผลอลบไปแล้วเมื่อนานมาแล้วนะครับ อยากกู้คืนบ้างจะทำยังไงนะครับ ก็หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านบ้างนะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ แล้วไว้พบกันวิดีโอถัดไปครับ ขอบคุณมากครับ